นี่คือโบสถ์หลังเก่าวัดพรหมรัตนาราม ตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะ เป็นโบสถ์หลังเก่าที่เก่าแก่มากนะครับทรุดโทรมไปเยอะเลย ไม่แน่ใจว่าสร้างเมื่อไหร่นะ แต่จากการค้นหาข้อมูลประวัติวัดจากกรมการศาสนาเนี่ยได้ระบุไว้นะครับว่า วัดแห่งนี้ตั้งเมื่อสมัยรัชกาลที่ 7 นะ ในปี 2473 ครับ ก็คงจะไม่ถึง100 ปี แต่ทรุดโทรมไปเยอะเลยครับ ผมเดินเข้ามาภายในอุโบสถนะ จะเห็นว่ามีดินเต็มอุโบสถเลยนะ เพราะว่าลักษณะโบสถ์เนี่ยคล้ายๆอยู่จมดินลงไปส่วนหนึ่งนะ น่าจะประสบปัญหาเกี่ยวกับอุทกภัย ก็เลยมีการถมดินที่วัดสูงขึ้นทำให้โบสถ์หลังเก่าหลังนี้ จมอยู่ใต้ดินส่วนหนึ่งครับ ปัจจุบันก็ย้ายพระประธานออกไปแล้วนะ โบสถ์หลังนี้ร้างเมื่อไหร่ไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ผมมองไปด้านบนมีพัดลมติดเพดาน ซึ่งได้เขียนชื่อผู้บริจาคไว้นะ บริจาควันที่ 29 มิถุนายน 2537 ก็แสดงว่ามีการใช้โบสถ์หลังนี้จนถึงปี 2537 หลังจากนั้นก็ประสบปัญหาอุทกภัยนะ ก็เลยสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้นทดแทน นี่ครับสภาพเป็นอย่างนี้นะ โอ้โห เก่าแก่คลาสสิกยังดีนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะ มาชมกันได้นะครับ